สวัสดีค่ะ น้องหอมเมืองเล็นนะคะ วันนี้น้องหอมก็จะมากิน SUSHIRO นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาอะไรนะ อุโทโร่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เรามาทานที่อาหารญี่ปุ่นนะคะ เราไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นเลยนะคะ อยู่ที่ประเทศไทยก็ได้กินนะคะ โอ้โห อร่อยมากเลย อันนี้ก็จะเป็นปลาแซลมอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแซลมอนที่สับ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 นะคะ โห น่าทานมากเลยนะคะ โห อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ตอนนี้ก็กินน้ำก่อนนะคะ ติดคอแล้ว เริ่มติดคอแล้ว อันนี้ก็เอาออกมา อ๋อ อันนี้คือเอ็นกาวะนะคะ โห เอาอะไรอีก เอาวาซาบินะคะ วาซาบิที่นี่อร่อยมากเลย อยากเอากลับบ้านจังเลยอ่ะ <laughs> เขาคงไม่ให้หรอกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเมื่อกี้ที่เรากินนะคะ อร่อยมาก ตอนนี้ท่านพี่ก็จะป้อนน้องหอมนะคะ ปลาแซลมอนนะคะ คำใหญ่มากเลยนะคะ คำนี้ใหญ่จริงๆ ใหญ่มากเลย ต่อไปก็จะกินของที่หยิบเมื่อกี้นะคะ แซลมอนนะคะ เพราะว่ามันใหญ่เกินก็แบ่งกินทีละนิดทีละนิดนะคะ อันนี้ท่านพี่ก็หยิบไม่หยุดเลยนะคะ อันนี้ก็หยิบมาวางหยิบมาวางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนปลาหมึกนะคะ แต่มันไม่ใช่นะคะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้กินเข้าไปกรึบๆอ๋อหอยใช่ไหม
เป็นหอยมันเป็นหอย
อันนี้ก็ไอ้ที่ปลาโอโทโร่อีกแล้วนะคะ โอ้ น่าทานมากเลยนะคะ ชิ้นหนาอยู่นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ที่นี่ ไม่ไกลนะคะ มันอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟ ไม่ใช่รถไฟมั้ง อ๋อ รถไฟฟ้านะคะ ผ่านไปผ่านมาก็มากินได้นะคะ ที่สถานีรถไฟเลยนะคะ เพราะว่าเขามีชั้น2 ไม่ใช่ดิ ชั้น3 โห น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าเอ็นกาวะนะคะ คือน้องหอมกินข้าวไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่ากินเข้าไปเมื่อกี้นี่คือจุกเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นราเมงนะคะ ราเมงที่มันเป็นเส้นคล้ายๆอูด้งนะคะ ตอนนี้ยังเปิดไม่ออกเลยนะคะ เพราะว่ามันเขาแน่นเกินนะคะ เปิดออกมาแล้ว โอ้โห หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ โอ้โห สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาคลิปให้ดู โอ้โห เส้นมันนี้คือหนึบๆเลย อร่อย อร่อยมาก ตอนนี้เราก็กินเส้นชิมดูนะคะ คือหนุบๆเลยนะคะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ อันนี้คือมากินรอบ 2 แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วกินครั้งที่ 1 นะคะ อันนี้คือครั้งที่ 2 นะคะ อร่อยจริงๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะ คือตอนนี้คือข้าวนี้กินไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เลยกินปลาอย่างเดียวนะคะ ข้าวนี้คือเอาใส่ถุงห่อกลับบ้านนะคะ เพราะว่ากิน ข้าวมันเยอะเกินนะคะ ก็เลยกินไม่ไหวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปลาที่นี่จะเป็นสดๆเลยนะคะ เขาแบบว่าเขาเหมือนเขาทำใหม่ๆนะคะ มันสดๆ มันหวานๆบอกไม่ถูกนะคะ ถ้าใครมากินนะ จะรู้เลยว่ามันสดจริง อร่อยจริงนะคะ อันนี้ก็จะกินเอ็นกาวะกินมันเป็นของดิบๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นของญี่ปุ่น อันนี้ก็จะเป็นปลานะคะ ปลาตัวเล็กๆนะคะ โอ้นะ ไอ้ที่เขาก็ช่างทำเนาะ เอาปลาตัวเล็กๆมาใส่เข้าไป สีขาวจั๊วะเลย ชวนค่ะนะพี่ ติ้ง ตอนนี้ก็คือเล่นเล่นแล้วนะ เริ่มอิ่มแล้ว เพราะว่ากินเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่ากินน้อยๆนะ อันนี้ก็จะมากินเส้น เส้นนี่คือกินเยอะจริงๆนะคะ ปลาก็กินเยอะมากเลยนะคะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นปูนะคะ ปูซูไวนะคะ โอ้โห คือกินเข้าไปนะ คือหวาน หวานอร่อยเลยนะคะ อร่อยจริงๆ คือที่นี่คือของเขาสดๆอ่ะ อันนี้คือจะนับจานให้ดูนะคะ ดู โอ้โห กินนี่คือเยอะมากเลยนะคะ กินเข้าไป ครั้งนี้คือกินเยอะสุดเลย ครั้งที่แล้วยังไม่ค่อยเยอะขนาดนี้นะคะ ครั้งที่แล้วคือกินอาหารมาบ้างแล้วนะคะ ครั้งนี้คือหิว หิวจริงๆ หิวมากเลย พอกินเข้าไปก็คือกินข้าวเข้าไป 4-5 คำก็อิ่มแล้วนะคะ แล้วก็นอกนั้นก็กินปลาอย่างเดียวนะคะ โอ้โห เป็นคอนโดเลยนะคะ กระตักเลยอ่ะ เยอะมากเลยอ่ะ สีอันเนี้ย
เงิน
สีเงินสีเทาอันนี้นี่คือเยอะสุดเลยนะคะ สีแดงไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ราคาเขาก็ไม่ค่อยแพงมากนะคะ เขาก็คือราคาพอดีพอดีนะคะ เพราะว่าชิ้นมันก็หนาอยู่นะคะ ไม่ได้แบบว่าบางเกินอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะคะ มันก็กินก็อร่อย อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ของเขาสดๆใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบว่าเขาเอาใส่ที่ตรงเป็นสายพาน ท่านพี่ก็หยิบไม่หยุดเลยนะคะ หยิบนู่นหยิบนี่หยิบมาตลอดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมันปูนะคะ หู น่าทานอยู่นะคะ เพราะว่าสีมันก็ใช้ได้อยู่นะคะ จะมาลองชิมดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนนะคะ ให้ท่านพี่ดูด้วย แล้วก็มาจิ้มน้ำจิ้มนะคะ เพราะว่ามันกล้องสองอันเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมาชิมแล้วนะคะ มันก็เหมือนมันปูอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะคะ ตอนนี้น้องหอมนี่อิ่ม อิ่มสุดๆ เลยนะคะ คืออิ่มเกินแล้วนะคะ เพราะว่าอิ่มมากเลย อันนี้ก็คือกินน้ำไม่หยุดเลยนะคะ เพราะว่ามันเริ่มติดคอนะคะ อันนี้ก็เป็นหอยโอตาเตะนะ ชุดปลาแซลมอนท็อปปิ้งด้วยไข่แซลมอนนะคะ อันนี้คือท่านพี่เอามา ท่านพี่ต้องรับผิดชอบนะคะ เพราะว่าน้องหอมอิ่มเกินแล้วนะคะ อิ่มสุดๆ เลยนะคะ ตอนนี้ก็ให้ท่านพี่กินคนเดียวแล้วนะคะ เพราะว่าน้องหอมกินไม่ไหวแล้วจริงๆ นะคะ สำหรับทริปนี้น้องหอมก็จะจบที่นี่แล้วนะคะ อันนี้คืออิ่มมากเลยนะคะ กินเยอะมากเลยนะคะ น้องหอมจะไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไรบ้างนะคะ สำหรับทริปนี้น้องหอมก็จะจบที่นี่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ ตอนนี้คืออิ่มสุดๆ เลยนะคะ อิ่มมาก